ศูนย์ปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเทพารักษ์ ขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง สร้างกลไกการขับเคลื่อนทุกระดับ ตั้งแต่ศจพอ ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยง สอง จำแนกและตรวจสอบข้อมูล ข้อมูลดีชี้เป้าเข้าแผน สาม จัดทำแผนครัวเรือนเพื่อวิเคราะห์ศักยภาพครัวเรือนเป้าหมายทุกครัวเรือน สี่ บูรณาการความช่วยเหลือทุกรูปแบบ โดยจัดประชุม คิกออฟ ให้ความช่วยเหลือ และดำเนินการบูรณาการช่วยเหลือทุกครัวเรือน ห้า รายงานผล บันทึกผลความช่วยเหลือใน ที พี Map Logbook ทุกครัวเรือน ติดตามและประเมินผลพร้อมทั้งถอดบทเรียน จากการที่ศจพ.อำเภอเทพารักษ์ ได้บูรณาการทั้งภาครัฐและเอกชน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน ภายใต้นโยบาย โคราชไม่จน ผู้ว่าวิเชียรช่วยได้ ของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้ลงไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือครบทุกครัวเรือนแล้ว ผลสัมฤทธิ์ของกิจกรรม หนึ่ง สามารถแก้ไขปัญหาได้แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน สอง อยู่ระหว่างดำเนินการช่วยเหลือต่อเนื่องตามแผนระยะกลาง และระยะยาว หนึ่งร้อยหกสิบ ครัวเรือน
ให้แกเป็นแผลกันเนาะหัวหน้าเบาหวาน บอกแผลยังไม่เป็นนอนหลัง ดีว่ายังไม่เป็น
สองต้น
ครัวเรือนตัวอย่างกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ ครัวเรือนเด็กหญิงอังสุมาลินแก้ววงตระกูล ตำบลหนองแวง อายุ สิบสี่ ปี อาศัยอยู่กับน้องชายหนึ่งคน อายุ สิบ ปี บิดาเสียชีวิต มารดาไม่ได้อยู่อาศัยด้วย สภาพบ้านเรือนไม่มั่นคงถาวร และกำลังศึกษาอยู่ การให้ความช่วยเหลือ มอบถุงยังชีพ มอบจักรยาน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มอบทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท ส่งเสริมปลูกผักสวนครัว มอบเมล็ดพันธุ์ผัก ชุมชนให้ความช่วยเหลือดูแลคุณภาพชีวิต อำเภอเทพารักษ์ ระดมทุนช่วยเหลือทุนการศึกษา ส่งผลให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตและศึกษาต่อไป การแก้ไขปัญหาความยากจน จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอเทพารักษ์ ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล ทีมพี่เลี้ยง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามมิติปัญหา รับผิดชอบดูแลครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย อยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน ต่อไป
ผู้ว่าวิเชียรช่วยได้ ขอบคุณค่ะ